วันนี้เรามาเรียนคำว่า 手手 S H 是是 O U เสียงที่สามโอ是โอ手手มือ手มือ手是用来拿东西的手是用来拿东西的是โอ手是อันนี้是เสียงที่สี่是 Y O N G ก็คือ I O N G ฮะก็คือยงเสียงที่สี่ยงอ่า A I อ่านว่า I เสียงที่สอง I I เล I หลายอ่าหลายอ่า R เสียงที่สอง R R เน R หนาอ่าตรง O N G อ่านว่าองเสียงแรกองนะคะ D อ่านว่าเตอเตอองตรง S กับ I อ่านว่า C เสียงแรก C อ่า D อ่านว่าเตอเอออ่านว่าเออ E อ่านว่าเออเตอเออเตอนะ手是用来拿东西的หมายความว่าเมื่อใช้ในการหยิบของอ่าเมื่อใช้ในการหยิบของ手ก็คือมือ是ก็คือคือหรือเป็นนะ用来อ่า用ก็คือใช้来ก็คือมาแต่เราไม่สามารถแปลทีละคำนะ是用来ก็แปลว่าใช้ในการนะหนาคือหยิบตรงสีก็คือของอ่าเตออันนี้ไม่มีความหมายเมื่อเขาอยู่ในไทยนะคะ手是用来拿东西的มือใช้ในการหยิบของโอเคแล้ววันนี้มีคำใหม่อะไรบ้างคำใหม่มีกี่คำแค่手是拿นะที่เหลือก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมอ่าแล้ววันนี้ก็จะโชว์สามคำนี้นะเขียนว่ายังไงนะคะพวกคุณก็ดูต่อไปนะคะว่าเขียนยังไงแล้ววันนี้เราก็เรียนถึงแค่นี้นะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ